คำถามที่พบบ่อยคำถามหนึ่งนะครับ จะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับลูกค้าที่ใช้ไปแล้วแล้วกัน จุดไหนที่เรียกว่าแต้มแล้วเรียกว่าปกติ จุดไหนที่บอกว่าแต้มแล้วไม่ปกติแล้วกัน เราเริ่มจากจุดที่ปกติก่อนเลย จุดที่ปกติเนี่ยอาการแสบแดงคันนี่คือเป็นอาการปกติของคนแต้มนะครับ แล้วก็ไฝหรือขี้แมลงวันเม็ดนั้นๆเนี่ยมีอาการดำคล้ำแล้วก็เข้มขึ้น นั่นคือเป็นอาการปกตินะครับ อาการที่ผิดปกติคือแต้มไปแล้วหนึ่งเลย อาจจะไม่ได้เห็นผลก็คือไม่รู้สึกแสบแดงคัน ตัวนี้ครีมจะไม่สามารถทำให้จุดนั้นเห็นผลได้ แล้วก็สองนะครับมีอาการแสบแดงคันเป็นปกติเหมือนกัน แต่ลูกค้าเนี่ยอาจจะแต้มเยอะเกินทำให้จุดจุดนั้นเนี่ยผิวมันไม่สม่ำเสมอ เพราะว่าไฝหรือขี้แมลงวันแต่ละจุดเนี่ยมันฝังรากลงไปลึกแล้ว อาจจะต้องใช้วิธีช่วยอีกวิธีหนึ่งก็คือเราจะลดจำนวนการแต้ม ในวิธีใช้เนี่ยเราจะบอกว่าสามครั้งใช่ไหม สามถึงห้า ครั้ง แต่ถ้าแสบมากๆให้แต้มเพียงสามครั้ง แต่ทุกๆสามครั้งเนี่ยต้องเช็ดออกโดยไม่ทิ้งไว้ให้ครบห้านาที เราจะทิ้งไว้เพียงแค่สามนาทีเท่านั้นนะครับ นี่คือวิธีแก้ไขสำหรับลูกค้าที่มีอาการแสบมากๆ แล้วก็ไฝหรือขี้แมลงวันเม็ดนั้นเนี่ยเกิดการฝังรากลึกลงไปแล้ว นี่เป็นวิธีเทคนิคเล็กๆแล้วกันที่เราจะสังเกตผิวเราเรียบเนียนอยู่ปกติไหมหรือผิวเรามันไม่เรียบเนียนไปแล้ว ไฝตรงนั้นเกิดการยุบตัวลงไปลึกเกินไป ใครที่กำลังกังวลนะครับหรือซีเรียสเกี่ยวกับผิวมากๆเลยนะครับให้ลูกค้าทักมาสอบถามเราได้เลยนะครับ ยกใบคู่มือขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ลองดูที่ขวาล่างอีกด้านหนึ่งนะครับ จะมีช่องทางการติดต่อของเราเนาะสินค้าราคาถูกและดีมีที่หน่อยสมุนไพรครับ